ของแท้ บ่ได้กินดนแล้วครับ นี่พี่น้อง ข้าวปุ้น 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 โอ้ย ผักเฮาหลายหนึ่ง โอ้ ผักนางตู ผักนางตูก็มีพี่น้อง ผักนางตู ผักขา มา บัดนี้ทีเด็ดเฮา มาเบิ่งดู เบิ่งดู พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ น้ำยาป่าปลาดุก เอาเลยได้ที่แล้วบัดนี้ นี่ คักๆ เลยพี่น้อง โอ้ เข้มข้นขนาด น้ำยาป่าได้อพี่น้องเด้อ ปลาดุก ปลาดุกนะ โอ้ย โอ้ รัวเลย บัดนี้ คักเลยบัดนี้ ได้บัดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ แถมไปอีกทีนี่ ของแท้ บ่ได้กินดนแล้วครับ มา บาดนี้ ลุยเลยเด้อบาดนี้ เบิ่งพี่น้อง พู้น เต็มๆ เลย เป็นไงบาดนี้ มาเด้อ มาเด้อ มา มาพี่น้องมา อากาศดีๆ เลยมื้อนี้ ฝนตกเบิดมื้อ โอ้ น้ำยาป่าปลาดุก ปลาดุก โอ้ ลุยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ คักบ่เนาะ นี่ผักขา ใส่ผักขานำ เผ็ดขนาดพี่น้อง มันกีบ มันกีบ คักเลยปะ เผ็ดๆ เลย ไม่ได้กินโดนแล้วครับ ว้า ตัว แซ่บขนาดพี่น้อง มันได้ความมัน ปลาดุก ปลาดุกนา ยุงหลายพี่น้อง ยุงหลายพร้อม มันคือมา โอ้ เผ็ด เผ็ดคักขนาดวะ โอ้ แซ่บดีพี่น้อง ยาป่า ยุงก็บ่ยุง <laughs> โอ้ย ยุงหลายพี่น้อง ฮะ เนี่ยเข้าไป เผ็ดดีแฮง โอ้ เผ็ดพี่น้อง โอ้ เอาบ่หามปากหามคอ <laughs> เผ็ด นี่บ่น้ำมันนำ ข้าวปุ้นน้ำยาปลา น้ำยาปลาดุกพี่น้อง แซ่บของแท้เลย เอา เต็มถาดเต็มจานก็ว่าได้ <laughs> เผ็ดตอนนี้ ขอบคุณพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนี่ย เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ถ้าคลิปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำ ยุงก็หลายพี่น้อง พี่น้อง บรรยากาศฝนมันตกเบิดมื้อมื้อนี้ แต่มื้อคืนนั่นล่ะ ฝนตกแฮงๆ จานร้อนเพิ่นบ่ได้มากินนำ เพิ่นกินเลยพี่น้อง เอา มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ